แต่ถามมานิต้าก่อนความรู้สึกยังไงแบบ เหมือนกับว่าใกล้เวลาที่จะเอาเรามงกุฎแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจด้วยที่จริงๆวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของพวกเราทุกคนที่ได้รับตำแหน่งด้วยค่ะในวันแถลงข่าววันนี้ใช่ค่ะ
พอดีเป๊ะเลยใช่
เตรียมเตรียม
ใจหายไหมไม่เชิงไม่ใจหายเลยนะ เพราะว่าทั้งปีที่ผ่านมาคือเราได้เดินทางเยอะมากแล้วก็อาจจะไม่อาจได้ค่ะ โอเคค่ะ
ขอโทษทีค่ะขอโทษ
หนูว่าได้ยินอยู่ว่าพี่เขาให้หนูทำอะไรสักอย่างแต่หนูไม่ได้ยินโอเคค่ะ
ไม่หมดเลยเหรอเอาใหม่เอาห้าสี่สามสองหนึ่งใหม่ใหม่ค่ะ
ไปหมดเลยเนาะ
สวัสดีจอ
เอาใหม่นะคะห้าสี่สามสองวันนี้ตั้งใกล้อำลาตำแหน่งแล้วลูกเป็นยังไงบ้างความรู้สึกคะ
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่วันแถลงข่าววันนี้นะคะ เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของพวกเราทุกคนที่รับตำแหน่งนะคะ ในปีที่แล้วด้วยค่ะใช่ แอบใจหายไหมไม่รู้สึกใจหายเท่าไหร่เพราะแต่ทั้งปีเราเดินทางมา แล้วก็หลังจากวันแถลงข่าววันนี้หนูต้องเดินทางหลายจังหวัดมากในการมอบมงกุฎแต่ละจังหวัด แล้วก็เอ่อในการร่วมกิจกรรมของไทยปีนี้ด้วย ก็ไม่ค่อยใจหายเท่าไหร่อาจจะเป็นช่วงตอนมอบมงเลย หรือบนเวทีวันอำลาอะไรเงี้ยถึงจะรู้สึกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้สึกค่ะ
อ่าด้วยความรูปแบบการประกวดปีนี้จะเป็นแบบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนาะแต่ละคนตื่นเต้นยังไงที่จะได้เดินทางไปร่วมงานกับหลายๆกองแต่ละจังหวัด
ค่ะ
หลายๆ
เฮ้ย
ต้องลุ้นอยากลุ้นว่าแบบแต่ละจังหวัดจะให้เราลำอีกไหมใช่
อ่ะเธอ
ใช่
มีการเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นนอกจากรำอะไรให้เล่นโขนอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ หรืออะไรหรือเปล่าเพราะ เออเพราะว่าปีนี้
เพราะว่าพวกเรามักจะไปกับคณะรำตลอดเลย
ใช่ใช่เพราะมันไม่ใช่แค่แบบอีสานภาคเดียวแล้วภาคอื่นไม่รู้จะให้เราทำอะไรหรือเปล่า
ถูก ใช่
อย่างอำนาจที่เป็นจังหวัดแรกไปอะค่ะช่วงโชว์พิเศษที่เขาแบบแสดงอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็อยู่ไม่สุขแล้วเป็นเพลงที่เราได้ยินช่วงเก็บตัวด้วยก็ออกไปรำกันเลยค่ะชาวบ้านงงกันไปหมดเลยค่ะก็ดีค่ะก็เดี๋ยวต้องลุ้นว่าลงภาคใต้จะมีโนราเกิด
ใช่ค่ะ
จะมีโนรามีอะไรหรือเปล่าใช่ค่ะ
ขึ้นอะไรหรือเปล่าใช่
อ่ะสำหรับความรู้สึกอะอย่างมุกก็รู้สึกไงบ้างลูกมันใกล้เวลา
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเหมือนอย่างที่ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานกันมาค่ะ ก็ต้องลุ้นตลอดว่าบรรยากาศนางสาวไทยเราจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่ เพราะมันจะสนุกแล้วก็อบอุ่นมากๆ ก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอน้องๆ ยิ่งปีนี้ เจ็ดสิบเจ็ด คนก็นึกภาพไม่ออกเลยว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่ขนาด
โอ้โห ใช
น่า
ไหน
่ค่ะ
จะร้อนเลยอบอุ่นจนร้อน
ใช่ค่ะ
อุ่นจะร้อนเลย
นิดาล่ะลูกกับการดำรงตำแหน่งก็แบบสนุกมากเหมือนกันเนาะในการ
ในการดำรงตำแหน่ง
ของเราเออ
สนุกเหมือนเดิมค่ะสนุกตั้งแต่เอ่อตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรเราก็เต็มที่เต็มเหนียวสุดเหนียวไปตลอดเลยเพราะว่ากองนางสาวไทยนี่คือไม่ใช่แค่แบบสวยอย่างเดียวนะจะต้องแบบไหวพริบดีจะต้องแบบว่าเข้าหาผู้เอ่อเข้าหาทุกทุกคนนะคะให้ได้อย่างสนุกสนานไม่ใช่แบบไปอย่างเครียด เครียดเครียดอย่างเงี้ย
ใคร
ไม่เอาไม่ได
ไม่ได้แล้วก็เป็
ไม่ได้ไม่ได้
้
นอันหนึ่งที่พวกเรามีแล้วก็อยากต้องลุ้นอีกว่า top ห้าปีนี้หรือว่าผู้เข้าประกวดปีนี้จะออกมาเป็นยังไง คือพวกเราอ่ะเวลาไปต่างจังหวัดแต่ละทีมองตารู้เลยว่าเธอไปอันนี้เธอพูดอันนั้น เธอเราต้องเข้าอันนี้ คือมองตาแล้วแบบไปแล้วก็ไปด้วยกันหมดเลย แล้วก็
มันมี อ่ามันมีความสนุกตรงที่พวกเราอะค่ะคุยกันตลอดว่าเวลาออกงานที่ไหนทำอะไรกิจกรรมวางแผน
อืม
ธีมชุดอะไรยังไง
กันคือ โชคดีมีแบบทีมนางสาวไทยทีมนี้คือ
ค่ะใช่
ทุกคนเตรียมความพร้อมหลาย ๆ อย่างหน้าผมชุดอันนี้คือผู้จัดการท่านหนึ่งไปแล้ว
อืม รับ
อ่ะอย่างลูกอย่าง
รับบทจัดแจง รับบทบีบเพื่อนๆใด
เราจะแจง
อย่างเราอยากจะบอกอะไรแบบคนที่แบบอาจจะมือใหม่ไม่ได้แบบนางงามจ๋าอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแชร์อะไรไหมลูก
ๆอืม อย่างนิกกี้ก็คือเวทีใหญ่แรกเลยตอนที่มานางสาวไทยรู้สึกยังไง
เออ
ใช่ค่ะ
บ้างอยากบอกอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นก็คือตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ยังช็อกอยู่ ก็ยังแบบว่า
ช็อกช็อก
เฮ้ยหลุดเข้า top ห้ามาได้ยังไง แต่ก็ก็ภูมิใจเหมือนกัน แล้วก็อยากจะฝากคนที่แบบว่าเข้ามาในปีนี้อาจจะแบบว่าเป็นมือใหม่ ก็คืออยากให้ทุกคนมัน enjoy ไป เพราะว่านางสาวไทยมันสนุกอยู่แล้ว แล้วมันได้แบบได้ไป enjoy ในแต่ละจังหวัด แล้วมันแบบสนุกมาก ก็อยากให้แบบ enjoy มากกว่า แล้วก็ไม่ต้องเครียดมากเกินไปค่ะ
จาหนูแล้วลูกอยากแชร์อะไรไหมครับอยากแชร์อะไรไหมแบบถึงน้อง
ก็อยากให้สนุกเหมือนกันค่ะ enjoy แล้วก็เต็มที่กับมันทุกเชื่อว่าทุกอย่างอะค่ะถ้าเรา enjoy ถ้าเราเต็มที่เป็นตัวของตัวเองแบบปล่อยจอยไปสุดๆแล้วอะคือคนจะเห็นเองว่าเอ้ยตัวตนของเราจริงๆเป็นยังไงแล้วเสน่ห์มันจะออกมาโดยอัตโนมัติเลยโดยที่ไม่ต้องแบบพยายามทำอะไรเลยอะไร
แล้วอันนี้เป็นอันนึงบางคนไปปุ๊บนางสาวไทยต้องเรียบร้อยค่ะ
หืม อ๋อต้องเป็น pattern นู่นนี่นั่น
ต้องเป็นคนเรียบร้อย ต้องเป็นคนพูดน้ำเสียงเบาตลอดไม่จริง
ดูพวกเรา
ไม่จริงนะคะ
ดูพวกเรา
ๆซึ่งเห็นจากมาริต้าแล้ว
เห็นจากมานิ
ใช่
ถูกต้อง
ต้าค่ะ
เห็นจากทุกคนและสีสันของชุดในวันนี้คือจริงๆทีมของไทยเป็นสีสันมาก
อ๋อ
แค่ให้คุณรู้ตัวว่ากาลเทศะหรือว่าคุณอยู่ที่สถานที่ไหนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นคนเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เป็นตัวของตัวเอง
ใช่เป็นตัวของตัวเองได้เลยค่ะ
เอออ่ะเชิญชวนหน่อยละกันนะลูกเนาะการมาสมัครเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอะไรยังไง
ค่ะ ตอนนี้ก็คือแต่ละจังหวัดเนี่ยมีการประกาศออกไปแล้วนะคะ แต่ละที่ก็จะมีเอ่อหมดเขตต่างกันออกไปนะคะ ติดตามได้ที่เพจนางสาวไทยตามด้วยจังหวัดนะคะ Dash Miss Thailand จังหวัด จังหวัดที่คุณสนใจได้เลยนะคะ ใช่ค่ะ อยากให้มันเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆเนาะเอาจริงๆมันสนุกมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิด ใครมองว่านางสาวไทยเรียบร้อยหรือทำอะไรแบบเฉยๆตลอดเวลา
เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวดูเลย แล้วก็อย่าคิดว่ามันง่ายด้วย
ใช
พวก่พี่ก็ขึ้นเหนื่อยมากนะลูก
เป็นนางสาวไทยที่สะนางสาวไทยที่เป็นคนไทยยุคใหม่
อ่า
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ